สวัสดีครับ ผมเอกจากเพจ PLC MAN นะครับ วันนี้นะครับมีเพื่อนๆคอมเมนต์เข้ามาถามว่า เราจะรู้ได้ยังไงว่า M Special D Special ที่อยู่ใน PLC Mitsu เนี่ยเบอร์ไหนมีหน้าที่ทำอะไร แล้วเราจะรู้ได้ยังไง สมมุติว่า M 8000 อย่างเงี้ย PLC on ขึ้นมาแล้วมัน on ค้างใช่ไหมครับ หรือว่า M 8013 เนี่ยทุกๆ 1 นาทีหรือ 1 วินาทีอะไรเนี่ยมันจะ on ขึ้นมาครั้งหนึ่งพวกเนี้ยเราจะรู้ได้ยังไงนะครับโอเค วันนี้ดูคลิปนี้ให้จบรู้แน่นะครับ โอเค มาเริ่มกันเลย เปิด GX Work 2 ขึ้นมาครับ หลังจากนั้นเราก็ new โปรแกรมขึ้นมานะครับถ้าเราอยากจะรู้ในรุ่น FX เราก็เลือกตรงนี้ให้เป็น FX นะครับ แล้วก็ตรงนี้อาจจะเป็น 3U แล้วก็คลิกโอเคไปนะครับ จากนั้นนะครับทางด้านซ้ายมือของเรานะครับ มันจะมีคำว่า global device comment นะครับ ให้ดับเบิลคลิกเข้าไป จากนั้นก็คลิกขวานะครับ แล้วก็มา import ตัวนี้นะครับ import from simple comment นะครับ แล้วก็มาเลือก special relay แล้วก็ special register เนี่ยตัวนี้นะครับ คลิกไปเลยปุ๊บ แล้วก็กด yes นะครับ เห็นไหมครับ จากนั้นเนี่ยมันจะมีให้บอกให้หมดนะครับ เราก็เอาไปใช้ได้อะอย่างอันนี้คือเป็น D นะครับ เนี่ยแบตเตอรี่ low อะไรพวกนี้มันจะบอกหมด memory เท่าไหร่อะไร type อะไรเนี่ย มันจะบอกหมดนะครับ ปีไหนเดือนไหนวันไหน กี่ชั่วโมง กี่นาที กี่ sec อะไรพวกนี้มันจะบอกหมด Data พวกนี้เราสามารถเอาไปใช้ได้นะครับ อันนี้คือ Data Special ของมันอ่ะเราลองมาดู M บ้างครับ M 8000 เห็นไหมครับ M 8000 ก็คือ run monitor เมื่อ PLC on มันจะเป็นหน้า contact on เห็นไหมครับ ถ้า M 8001 ก็คือมันจะเป็นตอน PLC ดับ มันก็จะดับด้วย เห็นไหมครับเนี่ยมันจะเขียนบอกไว้หมดนะครับถ้า M 8009 ก็คือมันจะ on ก็คือไฟ 24 โวลต์เนี่ยมัน down มันน้อยเลยเห็นไหมครับ หรือว่าจะเป็น M 8013 เนี่ยก็คือทุกๆ1 sec เนี่ยมันจะ on ขึ้นมา พวกนี้เราเอาไปใช้ได้หมดเลยนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้เอาไปใช้ได้ลดเวลาด้วยนะครับ มีหมดนะครับ มีทุกอย่าง อันนี้ก็เราต้องไปอ่านเอานะครับ ว่าเราจะใช้ตัวไหนนะครับ เราก็ไปหาเอา ในรุ่น Q Series ก็ทำเหมือนกัน ในรุ่น Q Series เนี่ยมันจะเป็น SM กับ SD นะครับทำเหมือนกัน และ Data พวกนี้นะครับ M 8000 อะไรเนี่ย มันเป็น Special Data ข้อที่สำคัญเลยห้ามไปใช้นะครับในซอฟต์แวร์ คือหมายความว่าห้าม คือมันให้ค่ากับเรามาอยู่แล้ว เราไม่สามารถจะเอาเบอร์ อย่างสมมุติว่าเราเขียนบวกกันแล้วเนี่ย เอา D1 บวก D2 จะไปเก็บ M 8000 อย่างเงี้ยห้ามเลยนะครับ ต้องเว้น M 8000 เอาไว้ อย่าไปเขียนทับมัน นี่คือหัวใจสำคัญเลยนะครับ อันนี้คือรุ่น FX นะครับ ถ้าเป็นรุ่น Q Series นี่รู้สึกว่าจะอยู่ SM 400 SD 400 อะไรประมาณนี้ครับ ต้องลองไปดูทำเหมือนกันนะครับทำอย่างนี้เลยเนี่ยนะครับ ใช้ได้เอาไปใช้งานได้นะครับ ไม่ต้องมาเขียน อย่างสมมุติว่าเราต้องการไฟกระพริบ ทุกๆ 1 นาทีเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปเขียนโปรแกรมเราก็ใช้นี่เลยนะครับ M8014 ตัวนี้นะครับ M8014 ทุกๆ 1 นาทีมันก็จะ on ขึ้นมาให้เราเราก็เอาตรงนี้ไปใช้ได้โดยไม่ต้องเขียนโปรแกรมโอเคนะครับถ้าเพื่อนๆชอบสาระดีๆเกี่ยวกับ Automation อย่างนี้นะครับ กดติดตามเพจผมไว้เลยนะครับ PLC MAN ผู้ช่วยสำคัญในงาน Automation นะครับ แล้วเพื่อนๆก็ลองเข้าไปดูคลิปวิดีโอนะครับผมทำไว้เยอะนะครับในเพจผมไปดูได้นะครับตั้งแต่พื้นฐาน Wiring Servo PLC Touch Screen อะไรนะมีหมดนะครับและผมก็พยายามจะทำออกมาอยู่เรื่อยๆนะครับเข้าไปหรือว่าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยกลัวพลาดโอกาส add ไลน์ผมไว้ได้เลยนะครับ PLC Man add ไว้เลยนะครับ @PLC Man add ไว้เสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าผมมีวิดีโอใหม่ๆทำเสร็จปุ๊บเนี่ยผมจะให้ทีมงานของผมส่งวิดีโอเนี่ยไปหาท่านโดยตรงเลยนะครับแล้ววิดีโอทุกวิดีโอของผมนะครับดูแล้วสามารถแชร์ได้เลยนะครับไม่ต้องขออนุญาตนะครับแชร์ได้เลยโอเคนะครับเดี๋ยวยังไงเนี่ยเดี๋ยวผม ไปเจอกันในคลิปถัดไปดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ